สวัสดีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็ ยังคงไม่รู้ชื่อจริงๆนะครับ เพราะว่า บางท่านบอกหนาม คือเสียงมันแตกอะเสียงมันไม่เขาเรียกอะไร แต่ละคน เรียกไม่เหมือนกันอะเออผมก็ไม่รู้ว่ามันคือหนามอะไรกันแน่นะ ซึ่งที่เท่าที่ผมไปดู ลักษณะลักษณะของของหนามอ่าหนามอะไรนะหนามกระทิงทิงดำเนี่ย ที่ผมไปสังเกตนะ ดูในรูปที่ตามอินเทอร์เน็ตนะครับ คือตรงช่วงไหล่อ่าหนามเขาจะเหมือนจะแหลมกว่านี้ แต่อันเนี้ยหนามเขา เล็กนะ แต่ตรงเอวอ่ะ เอวเขามีหนามค่อนข้างเล็กแล้วก็แหลมแหลมหน่อยนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะยังบอกไม่ได้ว่ามันคือมดอะไร หลายคนในกลุ่มก็เหมือนโพสต์มามดแบบนี้นะ คล้ายๆกันเลยปีกก็คล้ายๆกันนะ แต่ก็ เหมือนเสียงก็ เสียงก็ยังแตกอยู่นะว่า มันยังไม่ได้เป็นทิศทางเดียวกันสมมติ อย่าง หนามคู่เงี้ยคนบอกหนามคู่หนามคู่หนามคู่สักสิบคนบอกสัก บอกหนามคู่สักอ่าเจ็ดคนอย่างเงี้ยอ่าเสียงมันก็จะเป็นไปทางที่เดียวกันอย่างเงี้ย แต่นี่บางคนบอกหนามฮิปโปนะ บางคนบอกหนามกระทิงดำ ผมก็กลายเป็นงงเลย หนามเกลี้ยงมั่ง นะ แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ว่านะเพราะว่า บางทีเราก็ มันอาจจะเป็นมดชนิดใหม่หรือมดที่ไม่ค่อยได้เจอกันนะ แต่เอวเขาหนามแบบ เออแปลกดีนะ อยากให้ดูนะอยากคืออยากจะพยายามที่ถ่ายนานๆ อยากจะให้ช่วยสังเกตกันนะว่ามัน อ๋อเหมือนเห็นหนามเนี่ยเนี่ยเห็นนะ ตรงไหล่ตรงไหล่เขาเนี่ยหนามเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่แหลมอ่ะ มันหนามนิดเดียวเองอ่ะแบบ โผล่ขึ้นมานิดเดียว กล้องมันก็เหมือนชัดได้แค่เนี้ย เห็นไหมครับ ตรงช่วงไหล่เขานะ ตรงคอ คืออยากให้ดูกัน <laughs> อยากแบบได้คำตอบชัวร์ๆนะ คือไม่กล้าลงคลิปว่าเออมดอะไรกันแน่นะ เอ๊ะ เหมือนเอวมันจะมีหลายหนามเหลือเกินนะ อ่า อยากมีกล้องจุลทรรศน์จังเลย จะได้เห็นชัดๆ เนี่ยเอว ตรงเอวกับ ตรงเอวกับตรง ตรงอกนะ เห็นไหม มีสองคู่นะ โอ้ เท่จัง ไอ้ไปโฟกัสอะไรสำลีเนี่ย <laughs> กล้องมันได้แค่นี้นะ ก็ โอ้ ตรงอกเขาหนามเหนิมนี่แบบ เออ แปลกดีนะ เฮ้ย มีไข่แล้ว เฮ้ย มีไข่แล้ว โอเค โอเค ผมไม่กวนแล้ว อุ้ย สรุปหนามอะไรกันแน่เนี่ย อุ้ย มีหนาม เอ้ย ไม่ใช่ มีไข่แล้ว โอ้ย โอเค โอเค งั้นก็ตื่นเต้นอีกแล้ว <laughs> เออ โอเคนะครับ อ่า ตัว ก็ตัวนี้นะ ได้มาจาก อ่า ตลาดนัดนะครับ แล้วก็ อ่า ได้มาคืนเดียวนะ เขาก็สลัดปีกเลย แต่ว่ากว่าที่ผมจะถ่ายจริงๆเนี่ย ก็เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง คือก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ถ่ายนะ ตอนที่จับมาได้นะ นี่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 เห็น เห็น เห็นหนามตรงเอวพอดีเลย นะ โอ้ เห็นหนามแบบชัดมากนะครับ ผมอยากจะวาดรูปนะ แล้วก็เอาไปถามในกลุ่มมาก แต่ก็ฝีมือการวาดรูปผมก็ไม่ได้เก่ง เนี่ยผมสงสัยเนี่ยตรง ตรงไหล่เขาเนี่ยมัน มันไม่มีหนามแบบแหลมๆยาวๆนะ มันเป็นหนามแบบ หนามนิดแบบเล็กๆอ่ะ เป็นแค่นูนๆเป็นแหลมๆนิดเดียวเอง มันไม่ใช่หนามแบบ เหมือนตรงเอวอ่ะ อืม โอเค ยังไงก็ ถ้ามีความรู้ก็ช่วยบอกกันนะครับ นะ หรืออาจจะ มีชื่อภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ย ให้ผม ไอ้นี่นิดนึง ผมก็พยายามหาอยู่นะ แต่ก็ รู้สึกหงุดหงิดอยู่ที่มันหาไม่เจอนะ รูปตามที่ที่ที่ทุกท่านบอกมา หลายท่านบอกมาว่ามันเป็นมด หนามฮิปโปก็หายากนะ พยายามอยากจะดูให้มันชัดเจนเลยเลยว่ามันมดอะไร ก็หายากเหลือเกินข้อมูล เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ อย่างเงี้ย คือข้อมูลมันหายากนะ ผมก็ถ่ายประมาณอย่างเงี้ย เพื่อให้คนที่ไม่เคยเห็น อ่า หรือไม่อยากเลี้ยง แต่อยากดู อยากดูอ่ะ เหมือนตามติดชีวิตคนอ่ะ อยากดูแต่ขี้เกียจเลี้ยงมานั่งหาข้อมูลมานั่งอะไรนะ ให้อาหารอะไรเงี้ย บางคนขี้เกียจ ผมเชื่อ เชื่อว่าต้องมีอย่างนั้นนะครับ อย่างผมถ้าให้ไปเลี้ยง เลี้ยงงูผมก็ไม่เอานะ ขี้เกียจคือ ต้องไปหาหนูหาอะไรให้กินอย่างเงี้ยมัน ไม่ไม่โอเคสำหรับผมผมไม่ไม่สะดวกแบบนั้นนะ อย่างมดผมก็สะดวกนิดนึง แต่เริ่มไม่ไหวแล้ว มันเริ่มเยอะเกินไปแล้ว แต่ผมกำลังมองอยู่ว่า จะเริ่มเอาไปขายที่ตลาดนัดดูนะ ว่าจะมีใครสนใจไหม โอเค ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมก็จะพยายาม คิดว่าจะ ลงอะไรอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้แบบนะ มีคอนเทนต์ ที่มันตื่นตาตื่นใจทำรูปแบบอะไรนะ ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ มันมันสะดวกสะดวกที่สุด เนี่ยดูนะอ่า หนามนะ เนี่ยเนี่ยยิ่งเขาขยับตัวเนี่ยยิ่งเห็น หนามชัดเลยนะ ตรงเอวนะ เอวกับตรงอกด้านด้านหลังของของเขานะ เห็นไหม ตรงไหล่นี่แทบไม่ไม่มีความ ความแหลมเลยนะ โอเค ก็ ฝันดีนะครับ สำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ